สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์น้องรถเก๋งนะคะ น้องรถเก๋งเป็นลูกค้าที่ลงคอร์ส Slim Fit ลดไขมันลดสัดส่วนกับทางนาราคลินิกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันที่มาวันแรกนะคะ เมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาคมตอนนั้นรอบเอวของน้องเนี่ยอยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ ตอนนี้นวดไปกี่คอร์สแล้วคะ
สองคอร์สค่ะ
2 คอร์สก็คือ 10 ครั้งนะคะ ทุกครั้งที่น้องมานวดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งอ่ะน้องนวดไป2
ค่ะ
ชั่วโมงนะคะ ต่อครั้งก็คือจะนวด บริเวณบั้นเอวทาด้านหลังนะคะ แล้วก็หน้าท้องด้านหน้านะคะ อย่างละ 1 ชั่วโมงนะคะ ผลตอบรับก็คือผลลัพธ์ที่น้องเก่งได้นะคะ ก็คือตอนนี้เมื่อกี้เราวัดเอวแล้วเหลืออยู่ที่ 36 ครึ่ง
ค่ะ
หายไปเยอะมาก พี่สอบถามหน่อยอันนี้ หนูไม่ใช่หน้าม้านะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค น้องเป็นลูกค้าที่คนเจอนาราคลินิกจากไหนคะ
จากเพจค่ะแล้วก็
จาก
ติดตามทีนี้พี่ก็มาแนะนำด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลย
อ๋อค่ะค่ะ แล้วถามว่าผลลัพธ์ที่ได้นี่พึงพอใจไหมคะ
พอใจมากค่ะได้เยอะด้วยค่ะแล้วก็จะต่ออีกรอบ
<laughs> ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะแล้วสุด
หนูขอวัดให้เพื่อนๆเห็นด้วย
ค่ะได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยน้องได้ลงทำโปรแกรมอื่นของนาราคลินิกเพิ่มด้วยไหมคะ
ก็ค่ะตอนนี้ก็จะทรีทเมนต์หน้ากับฉีดผิวขาวใสค่ะ
ค่ะ น้องเก่งก็ได้ ทำ treatment baby face บำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสนะคะ เคลียร์สิวทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่าเราต้องใส่แมสเนาะน้องรถเก่งเนาะเราต้องมีการเคลียร์สิวอุดตันนะคะ เพื่อให้หน้าใสอยู่เสมอนะคะ จากนี้ก็มีฉีดวิตามินบำรุงผิวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะได้ฉีดไปเมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อาการปกติดีไหมคะ
ปกติดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ในส่วนของสังเกตจากเสื้อได้เลยนะคะ คือว่าครั้งแรกที่น้องรถเก่งมาเสื้อของน้องตัวน้องชอบใส่เสื้อเป็นเนื้อยืดอย่างนี้นะคะ จะเป็นห่วงยางออกมาค่ะทุกคน
เดี๋ยวขอให้ยืนขึ้นได้ไหมคะ เดี๋ยววัดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ขออนุญาตนะคะ
ตร
ตรงนี้นะคะ
งเอวบนจะเหลือแค่ประมาณ36 ครึ่งประมาณนี้ค่ะ ตรงเนี้ย
อยู่ด้านบนนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงใต้อกเลยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ
จาก 44 นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ตอนที่วัดเมื่อกี้คือตอนที่
ตอนนี้มันเริ่มพองแล้วโอเค
ถอดเสื้อออกใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีเสื้อด้วย ตอนใต้อกเนี่ยจะอยู่ที่ตอนแรกที่มา 44
หายไป 6 นิ้วไหมคะ
หายไปประมาณ 3 8 9 10 11เกือบ 5 6 เกือบ 6 นิ้วใช่ไหมคะน้องรถเก่งค่ะ คือผลตอบรับที่ได้คือน้องพอใจไหมคะ
พอใจมากค่ะแล้วก็จะมาต่อเรื่อยๆค่ะ
พอใจมากนะคะ ค่ะ ก็คือคอร์ส Slim Fit นี่คือการนวดนี่เจ็บไหมคะ
ตอนแรกๆก็จะรู้สึกระบมนิดหน่อยค่ะแต่พอนานๆไปก็ชิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็จะไม่เจ็บมาก
เพราะว่าตัวเครื่องเขาทำให้ไขมันแตกตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวบริเวณที่แตกลายเนี่ย ที่เราเห็นเมื่อกี้ผิวแตกลายหายไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พอใจมากเลย แล้วคนที่ทำงานมี feedback ว่าไงบ้างคะ เราไปทำงานทุกวัน
ก็มีบอกว่าลดลง
ลดลง
ลดลงไปทำอะไรมาอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
จะแนะนำว่าเออที่นี่ค่ะ
ค่ะ ก็มาที่นาราคลินิกนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้ววันนี้น้องรถเก๋งก็จะต่อคอร์สด้วยอีก 2 คอร์สนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องรถเก๋งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ